ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Undawn และวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปลง Special โอ พี ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนเลเวล สามสิบห้า นั่นเอง ซึ่งดันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งดันที่ฮารุโหดมากๆ เพราะว่าเมื่อเราขึ้นเลเวล สามสิบห้า มา ดันนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Special โอ พี ของคุณ ก็คือดัน King Station นะ และการที่คุณเพิ่งขึ้นเลเวล สามสิบห้า เนี่ย เรตติ้งของคุณก็ยังจะไม่เยอะนะครับ และจะทำให้ลงดันนี้ได้ยากมากๆ และภายในตี้ของคุณ สี่ คนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นงานกันทุกคนด้วยนะ และคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปเตรียมตัวกันนะครับ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อที่จะเอาไปลงดันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับ หรือ buff อาหารที่จะสามารถทำให้ลงดันนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือเทคนิคและการหลบการโจมตีของบอสเนี่ยก็จำเป็นอย่างมากเลยนะ รวมถึงเพื่อนในตี้ของคุณเนี่ยก็ต้องเป็นงานด้วยกันทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนตายภายในตี้ของคุณเพียงคนเดียวหรือสองคนเนี่ย คุณจะไม่สามารถยิงบอสตัวนี้ตายได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อขึ้นเลเวล สามสิบห้า นั่นเอง ถ้าเกิดคุณเรตติ้งหรือ damage ของคุณเยอะแล้ว คุณจะยิงคนเดียวก็ได้ครับ แต่ตอนนี้คุณเพิ่งขึ้นมากันเนี่ย ผมคิดว่าการลงดันนี้มันก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ trick ไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เป็นการสอนทุกคนนะครับ แต่ว่าผมมาแบ่งปันความรู้แล้วก็เทคนิคในการลงดันพวกนี้ให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปลงดันกับเพื่อนภายในแคมป์ของคุณได้อีกด้วย เพราะว่าดันพวกนี้ถึงเพื่อนคุณจะเก่งนะครับ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเพื่อนคุณจะต้องบอกว่าต้องเป็นงานกันทุกคนอย่างแน่นอน และคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเล่นด่านนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนดันนี้ก็รีทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ได้รับของแบบนี้ทุกอาทิตย์เลย ส่วนใครที่อยากลงทุกวันก็ลงได้ครับ แล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่น ผมคิดว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็ดีเหมือนกัน ทำให้เพื่อนคุณเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะเล่นได้นานขึ้นด้วยนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ เมื่อคุณไปช่วยเขาแล้ว คุณจะได้รับแต้มช่วยเหลือนะครับ เพื่อเอามาแลกของที่สำคัญมากๆนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณไปช่วยเขาเนี่ย คุณก็จะได้รับแต้มช่วยเหลือตรงนี้ แล้วก็เอาไปแลกของตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีของบางอย่างที่ผมจะแนะนำนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปให้แบบเจาะลึกทุกๆอย่างเลยนะ สำหรับของที่แลกตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปลุยของคลิปนี้กันก่อนเลย ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผมและมีคลิปดีๆแบบนี้มาบ่อยๆ ก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณที่ยังไม่ได้ลงดันนี้กันด้วยนะครับ ก็ช่วยๆกันครับ อย่างแรกที่คุณจะต้องเตรียมตัวไปนะครับ ก็คือปืน เอ็ม หนึ่งสามสี่ เป็นปืน Heavy นะครับ ปืนหนักที่ทุกคนจำเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะต้องใช้ในดันนี้ เพราะว่าปืนนี้เป็นปืนล้มช้างนะครับ หรือล้มยักษ์ ไม่ว่าคุณจะเจอบอสหรือ mini boss อะไรเนี่ยลองใช้ปืนนี้ดูนะครับ แป๊บเดียวเลือดบอสลดอย่างรวดเร็วนะ ถ้าเกิดเพื่อนในตี้ของคุณมี สามถึงสี่ คนที่ใช้ปืนนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าสบายนะครับ บอสไม่ได้แอมคุณอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ ในดันเนี้ยผมแนะนำให้มีปืนระเบิดสักหนึ่งคนก็ยังดีนะ อันนี้ก็เป็น trick สำหรับคนที่มีเรตติ้งน้อยๆหรือ damage น้อยๆนะ ผมแนะนำให้ใช้ ปืนเหล่านี้นะครับ มันจะลงง่ายมากๆ เนี่ยขนาดผมใช้ปืนนี้ยิงคนเดียวภายในตี้บอสพวก mini boss เนี่ยตายอย่างไวเลยนะครับ ตัวผมก็ไม่ได้มีของอะไรมากมายนะครับ ผมยังลงผ่านได้เลย ลองเอาปืนนี้ไปใช้กันดูนะครับ ปืนนี้ก็สามารถ craft ได้ที่โต๊ะได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อบูปินหรือแปลนมันก็สามารถกดได้เลยนะครับ เลือกที่ เอ็ม สาม สี่ เนี่ย มันก็จะมีการซื้อแปลนหรือบูปินได้ที่นี่ทันทีเลยนะ ก็กดซื้อแปลนตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถ craft อาวุธชิ้นนี้ได้แล้ว และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันในการลงดันนี้เลยนะ ก็คือ buff อาหารนั่นเอง และ buff อาหารผมจะพาทุกคนไปซื้อบูปินในการ craft ก่อนนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ skill ในการทำสูตรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็คือให้ทุกคนมาที่แปลงผักของคุณได้เลยนะ ตรงนี้มันก็ง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกดอะไรมากมายเลย ให้ทุกคนมาที่แปลงผักของคุณนะ เมื่อคุณกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนสังเกตทางซ้ายที่เป็นรูปตะกร้าไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อเมล็ดพืชนั่นเอง หากคุณสังเกตทางขวานะครับ ก็จะมีการซื้อ buff อาหารได้จากที่นี่อีกด้วย ก็สำคัญมากๆนะครับ buff แต่ละ buff เนี่ยบวก buff ให้คุณเยอะจริงๆนะ และ buff พวกนี้ก็สามารถกินทับกันได้อีกด้วย เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้นะครับสำหรับ buff อาหารพวกนี้ก็สำคัญมากๆ ตอนนี้ผมก็กำลังแกะอยู่นะครับว่ามันสามารถกินทับได้ถึงกี่ buff นะ ก็เดี๋ยวเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ส่วนวิธีการ craft ก็ง่ายนิดเดียวฮะ เมื่อคุณซื้อมาแล้วก็อย่าลืมกดเรียนรู้สูตรอาหารด้วย เมื่อกดแล้วนะครับ มันจะไปอยู่ภายในโต๊ะอาหารของคุณนั่นเอง คุณกดเข้าไปเลยครับ แล้วสังเกตมุมด้านล่างนะครับ มันจะมี คำว่าดูสูตรอาหารนะ สามารถกดดูได้ที่นี่เลย พวกสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียนรู้มานะ มันก็จะมาอยู่ในเนี้ย รวมถึงของที่คุณเคยทำไว้แล้วนะครับ หรือคุณลืมนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้เนี่ย ก็สามารถมาดูได้ในนี้ได้เลย ก็มีสอง buff นะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็นผักอันนี้นะครับ กับแยมสับปะรด สองอันเนี้ยจะบวกทั้ง damage แล้วก็เกราะให้เยอะมากๆ คุณสามารถกินได้ทั้งสองอันเลยนะ มันก็จะไม่ทับกันนั่นเอง อันนี้ก็จะบวก damage ถึง สามสิบสี่ หน่วยนะครับ ส่วนแยมสับปะรดเนี่ยบวกเกราะให้คุณถึง สิบห้า หน่วยนะ เห็นไหมครับว่าสองอย่างเนี้ยคุณกินเข้าไปก็จะทำให้คุณลงได้ง่ายขึ้น ยิงแรงขึ้นนะครับ และเมื่อคุณเอาไปสี่คนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบอสแค่เนี้ยหมูหมูแน่นอน อันนี้ก็จะเป็น trick เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ damage ยังไม่ถึงหรือยิงยังไม่เข้านะ ผมแนะนำให้ใช้สองอย่างนี้ก็คือ buff หนึ่งนะครับ ปืน heavy หนึ่งก็สำคัญจริงๆครับ และทั้งสี่คนเนี่ยก็ต้องเป็นงานด้วย เดี๋ยวเราไปดู trick ในการยิงบอสตัวนี้แล้วก็หลบ skill ของมันกันต่อไปเลยดีกว่า ก็มีอะไรไม่มากครับสำหรับดันนี้ก็ฮัลโหดอยู่พอสมควรก็ต้องระวังด้วยนะครับผม เมื่อคุณเข้าดันมาแล้วก็อย่าลืมจัดการ buff ของตัวคุณเองด้วยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการบวกเกราะแล้วก็บวก damage เนี่ย มันสำคัญจริงๆนะครับ อย่าลืม buff ด้วยนะ และในส่วนนี้ผมจะย่อให้ทั้งหมดเลยนะครับ ในจุดแรกนะ ก็จะเป็นในการหมุนวงล้อตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเคยทำ quest รายวันเนี่ยก็ต้องผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง ส่วนอย่างที่สองนะครับ ก็ง่ายมากๆครับ แค่ไปคุยกับเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ภายในห้องนี้จนกว่ามันจะโหลดข้อมูลเสร็จนะครับผม ก็จะเจอบอสถึง สี่ ตัวนะครับ สี่ห้า ตัวประมาณนี้นะ ก็เตรียมปืนกันไว้ดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆคนจะต้องช่วยกัน แล้วก็อย่าลืมปืน เอ็ม หนึ่งสามสี่ ไว้ในดันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า mini boss มันเยอะจริงๆ แล้วก็แข็งมากๆนะ หากคุณใช้ปืน เอ็ม หนึ่งสามสี่ เนี่ยมันจะง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ลองดูดิครับว่าการยิงมันแค่คนเดียวก็ทำให้มันตายแบบง่ายๆได้เลยนะ คุณก็จัดสรรการใช้ปืนนี้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถชักแม็กได้นะ เราต้องรอเวลา reload ของมันเท่านั้น แล้วก็ใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ เก็บไว้ใช้กับบอสเท่านั้น อย่าเอาไปยิงกับซอมบี้ทั่วไปนะครับ เพราะว่าบอสในนี้มันแข็งอย่างมากเลย และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ยากกว่าบอสเลยก็คือจุดนี้นะ หากเพื่อนคุณไม่มาที่เดียวกันหรือไม่ช่วยกันนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณตายอย่างแน่นอนนะ ผมก็แนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินมาที่รถไฟคันนี้กันทุกคนเลยนะ แล้วก็พยายามจัดการซอมบี้ที่ว่ากำลังเดินมาเนี่ย ส่วนทางอื่นเนี่ยคุณปล่อยได้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้เพราะว่าซอมบี้มันจะเดินทางเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยู่สี่คนเนี่ย คุณจัดการซอมบี้แค่นี้สบายอย่างมากเลยนะ นี่ผมก็มาแค่เพียงสองคนเท่านั้นนะครับสำหรับเส้นนี้ แล้วก็ส่วนใครที่ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีจุดบั๊กเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าผมแนะนำให้มาทางนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าการที่ซอมบี้เดินมาในทางเดียวกันนะครับ มันจะทำให้เรายิงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ และถ้าเกิดเราไม่ไหวยังไงเนี่ย เราสามารถโดดลงรถไฟเพื่อรี ซอมบี้แล้วก็บอสได้อีกด้วยนะครับผม ก็ลองไปทำกันดูนะ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ยากมากๆ คุณก็ต้องช่วยเหลือกันดีๆนะครับผม และเมื่อคุณเคลียร์ซอมบี้เสร็จแล้วนะครับ หากยังไม่ผ่าน quest ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเดินมาประมาณตรงนี้นะ ก็จะเจอซอมบี้ที่จะยืนอยู่ด้านบนสะพานเนี่ย มันไม่ยอมลงมานะครับ หรือมัน bug นี่แหละ และตอนนี้นะครับก็มาถึงฉากสุดท้ายแล้วก็คือบอสของ map นี้นะครับ King Station วิธีการจัดการมันนะครับ ก็ง่ายมากๆ แค่หลบ skill มันให้ดีนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ ใครที่โดนล็อกเนี่ยพยายามกลิ้งให้ทันนะครับ เพราะว่ามันจะมีทุก skill เลยนะครับ ในการโจมตีเราแล้วเมื่อเราโจมตีเนี่ยมันจะทำให้โดนติด knockback หรือการล้มด้วยนะครับผม หากล้มแล้วเนี่ยคุณจะโดน combo มันอย่างแน่นอน ก็หลบดีๆครับ มันก็จะมี skill ตอนแรกนะครับ ก็คือหลอดแรกเนี่ยมันก็จะเป็น phase แบบว่าตีช้าๆนะครับ แล้วก็เมื่อเข้า phase ที่สองเนี่ยบอสตัวนี้จะสร้างเสาขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ให้ทุกคนเนี่ยมาแอบหลังเสาตรงนี้เท่านั้นนะครับ มันจะไม่โดน damage และเพื่อนๆทุกคนก็จะไม่โดน damage ด้วยนะครับ หากยืนอยู่นอกเสาผมบอกได้เลยว่าตายอย่างแน่นอนนะครับผม และเมื่อเข้า phase ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการทุบพื้นแล้วนะ อันเนี้ยสำคัญจริงๆนะครับ พยายามอย่าโดนนะ ถ้าเกิดคุณโดนทีหนึ่งเนี่ย คุณจะโดน knockback แล้วก็ล้มทันทีเลยนะ คุณก็จะโดนทุบอยู่อย่างนั้นนะ ก็กะระยะดีๆนะครับ เวลามันจะทุบเนี่ยเราก็แค่กลิ้งง่ายมากๆครับ <laughs> ขนาดผมคิดว่าง่ายก็ยังโดนได้นะครับ แล้วก็ damage มันก็ไม่ได้แรงอะไรนะ แต่ว่ามันน่ารำคาญจริงๆสำหรับ skill นี้ แล้วก็บอสก็จะปล่อยเสามาเรื่อยๆ ก็อย่าลืมไปหลบกันด้วยนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือ monster นะครับ ถ้าเกิดมีทั้งซอมบี้แล้วก็นกออกมาเนี่ย ให้ทุกคนช่วยกันลุมยิงนะ หากคุณปล่อยให้เพื่อนคุณยิงคนเดียว ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนตายได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หากคุณเจอนกหรือซอมบี้เนี่ยช่วยกันเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้เนี่ย เวลาเรายิงบอสหรือโดนบอสจัดการหรือล็อกเป้าอยู่เนี่ย มันจะหลบยากมากๆนะครับ ให้ทุกคนช่วยกันเคลียร์ให้ได้นะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์ได้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว และถ้าเกิดบอสไม่ได้ล็อกตัวคุณเมื่อไหร่นะครับ ให้คุณใช้ เอ็ม หนึ่ง สาม สี่ เนี่ยจัดการบอสรัวๆเลยนะ ถ้าเกิดบอสล็อกคุณอยู่ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับผม เพราะว่ามันจะยิงลำบากอย่างมาก และปืนนี้นะครับเป็นปืนล้มช้างอย่างแน่นอนนะครับ ในการยิงบอสครั้งหนึ่งนะครับ หมดแม็กเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกือบหนึ่งหลอดนะครับผม แล้วก็หลบ skill กันดีๆด้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งเสานะครับ เสาเนี้ยจะหลบ damage ได้ไม่ทั้งหมดนะครับ จะโดนดอกสุดท้ายอย่างแน่นอนนะ คุณก็ไปหลบเสาใหญ่ดีกว่านะ หรือหากถ้าเกิดอยู่ไกลจริงๆก็หลบเสาเล็กได้ครับ และบอสก็จะใช้ท่าอย่างสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ ห้ามโดนเด็ดขาดนะ แต่ว่า skill มันก็จะมี cooldown แล้วก็ delay ให้คุณเห็นอย่างแน่นอนนะครับ ในการปาแต่ละครั้งเนี่ย คุณจะโดนล็อกเป้านะ คุณก็หลบกันดีๆด้วยล่ะ เพียงแค่เนี้ยคุณก็จะสามารถลงบอส map นี้ได้สบายๆแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนในแคมป์ของคุณยังไม่เคยลงลองแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณดูได้นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้เพื่อนของคุณเนี่ยลงดันนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นงานกันทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็มาแชร์เทคนิคแล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆภายในดันนี้นะครับผม และที่เหลือของคลิปนะครับ หากใครที่ยังไม่เคยลงนะ ผมก็จะจัดคลิปเต็มสำหรับลงดันนี้ให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ยังไม่เคยลงนะ ในส่วนของคลิปที่เหลือเนี่ย ผมก็จะจัดคลิปทั้งคลิปให้ดูเลยนะว่าวิธีการลงแล้วก็คุณจะเจออะไรบ้างเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะครับ ว่าคุณจะสามารถลงดันนี้ได้ไหม ก็ลองไปลงกันนะครับ แล้วก็ขยับขยาย เพิ่มอัปเกรดตัวของคุณเองได้แล้วนะ เพื่อมาลงดันที่ยากกว่า เพื่อที่จะรับของทั้งหมดภายในกิจกรรมทุกๆกิจกรรมนะครับ มันก็แจกเยอะมาก ผมคิดว่าดันเพียงแค่นี้มันไม่มีปัญหาสำหรับคุณอย่างแน่นอน ลองช่วยกันดูนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนในตี้ของคุณเนี่ยเป็นงานกันทุกคน ผมบอกได้เลยว่าลงได้ง่ายมากๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคนที่ยังไม่เคยลงดันนี้นะครับ ดูด้วยนะ เราจะได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปได้ทุกๆดันนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้นานยิ่งขึ้นนะ บางคนเขามาลงดันพวกนี้ไม่ได้เขาก็เบื่อเขาก็เลิกเล่นกันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วยๆกันแล้วก็ทำให้เกมมัน
Four stories.
น่าเล่นยิ่งขึ้น
That signal we received is coming from the second floor.
นะครับผม เจอกันคลิป ต่อไปครับ
Go look for its source.
สวัสดีฮะ
No. We alerted the zombies outside. What do we do?
Zombie used to be the station's security officer. What do you think this key opens?
Keep searching for the next signal. You can do it. We need to defend the door at all costs. I hear zombies in the distance.
Coding complete. These signals were left behind when everyone evacuated. Let's get out of here. The transmission will take time to decode. Everyone, help secure the doors. The power controls and elevator are on the third floor. Let's see if we can restore the power. The way's blocked. We're gonna have to find another way to the fourth floor. No, the noise from the electrical circuit starting up is going to draw zombies. The zombies have stopped attacking for now. Rest up while you can. The zombies are all charging in at the same time. Look out! They're here. Hold on!
Another big guy's coming. Take him out! The zombies seem to have stopped. We're lucky. If you finish collecting the signal, let's get out of here. The circuit is fixed. Clear the remaining zombies and get out of here. Check your equipment now. We'll take the elevator out of here. This looks like the station's central control room. Maybe we can find more clues about where the supplies are. Dynamite was probably left behind by the station soldiers when they were evacuated. Take it. I'm sure it'll come in handy. According to the log, the supplies are in a carriage that never left. I'll go check over by the train. Wonderful. The supplies haven't been destroyed. Go check them out.
Let's keep going. There should be some supplies in the other carriage, too. There was too much noise in the compartment. I'm worried it might spell danger. Go back to the platform in the central... Great. We accidentally alerted a horde of zombies hiding in the carriage. Get to high ground!
Nice. Oh yeah, don't forget, you can use those explosives from the control room to blow up the barrier on the fourth floor. Find a way to tackle this boss. We need to get out of here. What the hell is this thing?